สวัสดีครับทุกท่านผมอัศวินออนไลน์ติวเตอร์นะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสิ่งที่ได้จากการเรียนนะครับในชั้นอัศวินออนไลน์ของวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ คุณค่าที่ได้จากการเรียนมีมากมายครับ ได้แนวคิดที่ว่าธุรกิจของเราจะประสบความสำเร็จได้นะครับ จะต้องมีเรื่องของสายสัมพันธ์หรือ relationship นั่นเองนะครับ relationship ที่ดีเนี่ยควรจะเป็น relationship ที่เป็น บุคคลต่อบุคคลไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปโพสต์ขายของหรือไปโพสต์จัดงานอะไรก็ตามทีในไลน์กลุ่มใหญ่ๆตรงนั้นนะครับ เราควรจะเข้าไปคุยเป็นส่วนบุคคลนะครับ หรือเป็นการโทรหานะครับ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ สนิท แนบแนบแน่นมากกว่าเดิม และทำนำไปสู่การที่เราได้รู้จักการฟังหาของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ในตรงนี้ ในเรื่องต่อไปครับผม วิธีการโพสต์นะครับใน Facebook ที่ดีนะครับ สิ่งที่ผมได้วันนี้ก็คือ เราต้องรู้จักการสร้างลิงก์ของ LINE ไอ ดี เข้าไปใน Facebook เพื่อทำให้ คนที่มาอ่านของเราเนี่ยสามารถลิงก์ต่อไปใน LINE ไอ ดี ของเราได้นะครับ แล้วก็ เรื่องของการทำ เอส อี โอ ในใน YouTube นะครับ เราสามารถ ช่วยโปรโมทนะครับของเพื่อนเรา YouTube เพื่อนเราก็ได้ หรือให้เพื่อนเรามาช่วยโปรโมทของเราโดยการกด subscribe นะครับ การกดตัวรูประฆังเป็นการแจ้งเตือนนะครับ การมีแท็กที่เกี่ยวข้องนะครับ แท็กก็จะมี keyword ที่มันสามารถลิงก์ไปสู่อีกที่หนึ่งได้นะครับ เมื่อเราอัปโหลด คลิปลง YouTube เมื่อใดก็ตามนะครับ อย่าลืมว่าเราควรจะ publish ไปเลย publish ก็คือการ ตีออกไป ตีพิมพ์ออกไปในสาธารณะนะครับ ให้เห็นเลยตามด้วยการกดแชร์ด้วยนะครับ ในตรงนี้นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของนะครับ จะมีโปรแกรมอยู่โปรแกรมหนึ่งที่ผมได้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 เรียนคร่าวๆนะครับ เป็นโปรแกรมเรียกว่า Chat Fuel นะครับ C H A T Chat แปลว่าคุยเล่นนะครับ Fuel นะครับ F L U E L Fuel นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมที่สามารถโต้ตอบโดยอัตโนมัติได้นะครับ ใน Facebook Fanpage เราก็ควรจะฝึกแชร์ด้วยนะครับ เพื่อสร้าง traffic ให้คนรู้จักเยอะๆนะครับ นอกจากนั้นเราควรจะใส่ แฮชแท็ก เข้าไปด้วยนะครับ โดยการจัดหมวดหมู่นะครับ ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ อย่างเช่นการอบรมนะครับ การขายนะครับ เป็น แฮชแท็ก ตัวอย่าง แฮชแท็ก นะครับ แล้วก็ พูดถึงนะครับ ในเรื่องโฆษณาไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือว่าใน ใน Facebook นะครับ เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ว่า ในด้านใต้ตรง description ว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชื่อนั้นนี้หรือ Fanpage อันนี้ก็ได้นะครับ สนใจติดต่อเราควรจะใส่ลิงก์ของ LINE ไอ ดี นะครับ เพื่อเป็นการสร้าง traffic นะครับ เราวิธีการในการหา LINE ไอ ดี ของเรานะครับ เราก็มาที่ LINE นะครับ แล้วก็มาที่ กดคำว่าเชิญเพื่อนนะครับ แล้วมันก็สามารถ เข้าไปตรง คำว่าส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็เลือกชื่อเพื่อนมาสักคนหนึ่งกดเข้าไปนะครับ มันจะมีเป็นตัวลิงก์ลิงก์ของของเป็นตัว LINE ไอ ดี ลิงก์ของเรานะครับ อย่างเช่นเป็น LINE ไอ ดี แล้วก็ H แล้วก็ ที ที พี slash อะไรนะครับ ซึ่งเราก็ copy ตรงนี้นะครับ เอามาทำเป็นการตลาดเป็นตัวลิงก์ได้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราควรจะใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือเป็น Facebook Fanpage นะครับ Facebook Messenger ใส่เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ Hashtag เข้าไปเป็นรูปเครื่องหมาย sharp นะครับ ในตัวอย่างเช่น เริ่มขายออนไลน์ได้นะภารกิจ เก้าสิบ วันทำอะไร หรือว่าการอบรมอันนี้ครับ แล้วก็มีการแท็กวิดีโอเข้าไป วิดีโอที่แท็กเข้าไปใน YouTube อะครับ ควรจะเป็นวิดีโอที่ทำเป็นแบบ thumbnail นะครับ thumbnail ก็คือเป็นเป็นรูป เป็นรูปเลยครับ เหมือนกับเป็นรูปกราฟิกขึ้นมา เหมือนเป็นโปสเตอร์ขึ้นมา มีตัวหนังสือใหญ่ๆ มีรูปของเราขึ้นมานะครับเขาบอกว่า สามสิบ ท่านอาจารย์สอนว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับของคนที่เข้ามาดูใน YouTube นะก็มาจากไอ้ตัว thumbnail นี่แหละครับเอาตัวตัวที่ขึ้นหน้า YouTube ตรงนี้นะครับ เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้ไม่ยากเลยนะฮะ อีกข้อหนึ่งครับ เราได้เห็นว่านะครับ การ ค้าขายในปัจจุบันเนี่ย โลกมันได้เปลี่ยนเป็นยุค สี่จี ไปแล้วนะครับ เราจะค้าขายใน เชิงของการเปิดร้านนะครับ มีพนักงานนะครับ มี ระบบส่วนต่างๆนะครับ ตรงนั้นมัน มันอาจจะเป็น ไม่สะดวกเท่ากับ คือมันไม่มีอะไรผิดถูกนะครับ มันจะเป็นการขายรูปแบบใหม่นะครับ เป็นการขายในเว็บ ยกตัวอย่างเช่นในเว็บขายดีนะครับ เว็บขายดีนี่ ถ้า ranking นะครับก็น่าจะประมาณ ranking ที่ สี่สิบ นะครับ อันดับที่ได้รับความนิยมอันดับ สี่สิบ ในเว็บในประเทศไทยนะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรือว่าขาย ของในเว็บขายดี ไปหาสินค้าจากแหล่งไหนมาก็ได้นะครับ หรือไปติดต่อเป็นพ่อค้าคนกลางจากที่ไหนได้ แล้วก็มาลงในเว็บขายดีนะครับ ตรงเนี้ย ที่ได้เรียนตัวอย่างมานี้สามารถ ขายเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ มีความมั่นคงในอาชีพก็ได้ทำให้เราเกิดอิสรภาพในเรื่องของเวลาก็ได้เกิดอิสรภาพของเรื่องของการเงินก็ได้นะครับ โมเดลเนี่ยไม่ต้องใช้เงินอะไรลงทุนอะไรมากเลยนะครับ แค่ไปติดต่อแล้วมาโพสต์ลงขายแค่นั้นเองคิด keyword keyword เราก็ดูจากสินค้าประเภทเดียวกันนะครับ ที่มี keyword มีคำคมๆที่ฟังแล้วมันโดนใจอยากจะ ถ้าเราเป็นคนซื้อเราอยากจะซื้อนะครับ เราดูแล้วเราก็เอามาดัดแปลงเป็นของเราก็ได้นะครับ เราสามารถหาราคากลางนะครับที่ไม่ได้เกินราคากลางในท้องตลาดในสินค้าประเภทเดียวกันจากเว็บต่างๆ ที่เชื่อถือได้ นะครับ ตรงนี้มาเปรียบเทียบ สามถึงห้า เว็บนะครับ เราก็สามารถตั้งราคาได้ ข้อดีของการโพสต์ขายในเว็บขายดียกตัวอย่างเว็บขายดีนะครับ คือเราไม่ต้องเปิดหน้าร้านนะครับ สมัยนี้ไม่จำเป็นต้องมีการเปิดหน้าร้านแล้วนะครับ ธุรกิจออนไลน์เป็นเทรนด์ใหม่ในยุคปัจจุบันครับ ถ้า ใครก้าวไม่ทันก็อาจจะเสียโอกาสไปได้นะครับ เป็นธุรกิจที่สามารถมั่นคงแล้วก็ร่ำรวยได้นะครับ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นอาชีพสุดท้ายที่ผมจะมีในชีวิตนี้คืออาชีพของออนไลน์นะครับ จะสามารถเกิดความ มั่นคงนะครับในเรื่องของรายได้ แล้วก็เรื่องของอิสรภาพทางการเงินได้นะครับ ท่านอาจารย์เล่าให้ฟังว่ามีตัวอย่างนะครับ ก็คือคนที่ขายของในเว็บขายดีแหละมีทีมงานอยู่หกคนนะครับช่วยกันโพสต์ลงนะครับมีของอยู่ใน item ประมาณ สองหมื่น ชิ้นนะครับขายรายได้ เป็น net นะครับ net profit เลยนะครับรายได้สุทธิเลยเนี่ยหักลบอะไรหมดแล้วเนี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ ได้ประมาณวันละล้านนะครับอันนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับคือเขาจะใช้ โปรแกรมนะครับใช้ Excel ธรรมดาเนี่ยนะครับสินค้า สองหมื่น ตัวแล้วมีโปรแกรมแอดตัวหนึ่งที่สามารถดึงสินค้าเข้าไปโพสต์ขายได้นะครับ ซึ่งจริงแล้วไม่ยากเลยนะครับก็จะสามารถเห็นได้ว่า เอาแค่ขายของในเว็บนี่แหละนะสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้ในยุคปัจจุบันนะครับแต่ขอให้เข้าได้ถูกทางนะครับแล้วก็เรียนรู้นะครับ เเรื่องต่อไปนะครับที่ผมผมได้จากวันนี้นะครับ ก็ เป็นเรื่องของการ ในทีมหกอัศวินนะครับถ้าเราแบ่งงานกันทำนะครับ ความ สำเร็จเนี่ยก็จะง่ายขึ้นมากกว่าเราที่ทำงานคนเดียวนะครับแบ่งหน้าที่แบ่งงานกันทำนะครับนี่คือการทำงานเป็นทีม นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันนะครับประสบการณ์จากการเรียนรู้หกอัศวินออนไลน์นะครับจะเป็นประโยชน์แก่ เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าถูกใจก็กดแชร์ไปเยอะเลยนะครับ ก็ทุกคนประสบความสำเร็จได้นะครับในธุรกิจออนไลน์สามารถ เอามาทำเป็นอาชีพหลักของชีวิตได้นะครับสามารถเป็นอาชีพสุดท้ายที่เราเกษียณในชีวิตได้ด้วยเหมือนกันครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ